เข้มหัสวีร์ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห มาให้แฟนๆหายคิดถึงเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ในงาน Amazing Thailand Countdown ของเรา
ครับผมนะ ครับ ยังไม่ต้องถึงตัวคำถามแรกเลยครับ
ฮะ
ครับ
คิดคิดถึงใครครับ
ฮะ เราสามารถตอบตรงนี้ได้เลยเหรอครับ
อุ้ย
เออเพราะว่าเราอยากให้กล้องซูมมานะครับ
อ่า
น้องผมคิดถึงไปน้ำตาคลอไปเลยนะครับ
อืม
มันยังไงอยู่นะครับ
เอ๊ะอินนะเนี่ย อินนะเนี่ย
อ๋อคิดถึงแฟนคลับที่อยู่ตรงโน้นนะ
นา
อ้าวพูดจาดี
น
ถูกใจแฟนคลับเลย
อีกนิดนึงพี่เข้มจะว่ายน้ำข้ามไปแล้วนะครับ
ถ้าเอาตอนนี้ก็ได้เลยนะฮะ
ยัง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 
อ๋ออ๋อโอเคฮะ
ดูสิ
ใจเย็นพ่อคุณ
ฝั่งกระโน้นก็แค่ปากซอย
ครับใช่ฮะ บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้น
แม่
นาน
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้
อีกสักเพลงเลยไหมล่ะ
โอ้สะพานชนกันเอาเอาไว้ก่อนได้ไหม
ได้นะเนี่ย อยากจะให้เข้มเนี่ยร้องต่อเลย แต่ถามความรู้สึกของวันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ครับ
ได้มาเจอแฟนๆในงาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่ วิจิตรอรุณ
อ่าจริงๆผมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับผมซ้อมเพลงนี้มาเกือบจะเดือนละ
ค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะมาร้องแล้วก็ร่วมเขาดาวไปพร้อมๆกับทุกคน
อืม
แต่พอมาอยู่ในเวทีแบบจริงๆอ่ะความตื่นเต้นทุกอย่างแบบเข้ามาหมดเลยนะ
ค่ะ
ครับผม
ครับทำให้ผมแบบอาจจะหลงๆลืมๆบ้างนะครับ
เฮ้ยแต่ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากนะเพราะเมื่อกี้ด้านข้างเวทีพี่กับพี่เล็กซ่าแบบยกนิ้วให้เลยแล้วบอกว่าการที่ร้องกับซิมโฟนีออเคสตราเจ้าพระยาซิมโฟนีออเคสตราไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
ไม่รู้สึกเลย ค่ะ เนาะ ค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆวงออเคสตรามากๆเลยนะครับผม
ค่ะ นี่อ่ะปรบ
ครับผม
ขอเสียงดังๆอีกครั้งแล้ว
มืออีกสักครั้งหนึ่งนะคะนี่
อ่าขอเสียงให้กับเจ้าพระยาซิมโฟนีออเคสตราด้วยคร
อัยู่กับเรามาตั้งแต่ช่วงเย็นๆนะคะ
บ
จนตอนนี้เนี่ยใกล้จะ bye bye สองพันยี่สิบสาม กันแล้ว
อ่าใช่ครับผม
นะคะเป็นยังไงบ้างคะ ปีนี้ และปีหน้า
ครับผม
มีวางแผนอะไรไว้ แล้วมีอะไรที่เราจะได้เห็นผลงานใหม่ๆของเข้มบ้างคะ
อืมจริงๆต้องบอกว่าปีนี้ก็เหมือนแบบหนังสือเล่มหนึ่งที่เราค่อยๆอ่านตั้งแต่วันที่หนึ่งมกรานะครับผมจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดคือวันนี้นะครับคือวันสุดท้ายของปีแล้วนะครับปีหน้าก็อยากจะให้ทุกคนได้เริ่มเรื่องราวใหม่ๆผมก็มีเรื่องราวใหม่ๆในเรื่องของละครนะครับผมตอนนี้ก็จะมีในเรื่องของ
ค่ะ
ฟ้าพยับและก็เมืองแก้วที่กำลังถ่ายทำอยู่
อ่า ครับผมนะครับเป็นหนึ่งหนุ่มที่เวลาถ่ายละครก็ได้ไปสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยทีเดียวนะ
โอ้โห ค่ะ เนาะ ค่ะ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็งานในวันนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อ่า
มีที่ไหนที่ปกติกองถ่ายไปแล้วที่อื่นไม่ หานะ
ไปได้เลยครับมีใครที่อยากจะไปบึงกาฬก็ติดต่อมาหาผมได้
ดีเลยต้องการคนช่วยโปรโมท
นี่
เดี๋ยวผมจะส่งต่อให้อีกคนหนึ่ง
อ้าว
หยอกนะเดี๋ยวผมพาไปครับผมไม่ว่าจะเป็นหินสามวานน้ำตกเจ็ดสีน้ำตกตาดสะแนงน้ำตกถ้ำพระหรือกำลังฮิตอยู่ตอนนี้นะครับผมถ้ำนาคา
ครับ
อ
อ่า
นะครับผมใคร่ที่อยากไปก็สามารถแชร์กันได้ครับ
าต้องไปต้องไป
ครับผมนะครับเพราะถ้าพูดถึงจริงแล้วเนี่ยบึงกาฬเป็นอีกหนึ่งจุดหมายหรือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดึงนักท่องเที่ยวไม่ใช่แค่คนไทยเนาะ
นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ชาวต่างชาติสายมูนี่ไปกันแบบแน่นขนาดเลย
สายมู
ครับ
ทีเดียว
ค่ะ
ทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับผม
จากเดิมที่เป็นจังหวัดที่อาจจะคนไม่ค่อยพูดถึงสักเท่าไหร่ด้วยไหม
อืมใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
จริงๆประเพณีที่บ้านผมเนี่ยมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นประเพณีบุญแข่งเรือบุญบั้งไฟอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่มสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นมานะครับเป็นถ้ำนาคา
ครับ อือหือ
แต่ผมจะบอกว่ามีอีกหลายหลายที่มากที่ทุกคนยังไม่รู้จักและก็สวยงามมากๆครับใครที่ชอบ
ค่ะ
อือหือ
ธรรมชาติน้ำตกนะครับผมก็สามารถไปเที่ยวกันได้
ครับผมไปไปได้ตลอดทั้งปีไหมหรือฤดูไหนยังไง
ได้ตลอดทั้งปีเลยครับ ถ้าเกิดว่าหน้าร้อนนะครับ ผมก็สามารถไปเล่นน้ำตกได้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกต่างๆ เลยน้ำตกตาสะแนงน้ำตกเจ็ดสีก็สามารถไปได้ หรือว่าจะเป็นช่วงอากาศหนาวๆก็ไปเที่ยวหินสามวาฬได้ขึ้นภูขึ้นถ้ำได้
ค่ะ
ช่วงหน้าน้ำเขามีแบบน้ำตกกินรีด้วยใช่ไหมน้ำตกเออ
อะไรเงี้ย อืมมีน้ำตกกินนารีด้วยใช่ครับ ติดกันเลยกับเอ่อ
นี่
ตรงถ้ำนาคานาคีเนาะเออก็บวช
ใช่ครับ หรือว่าจะเป็นช่วง หน้าฝน
ครับ
เราก็สามารถไปเที่ยวแบบว่าประเพณีบุญแข่งเรือได้
นี่ต้องทำคอนเทนต์แล้วนะเนี่ยนะ
อืมมีเยอะมากครับบ้านผมน่าสนใจมากๆและอีกหลายๆหลาย
นะ พาเที่ยวนะโดยเข้มจะดีมากเลย
ๆ จังหวัดในประเทศไทยมีหลายที่ที่น่าท่องเที่ยวมาก
ค่ะ
ผมเพิ่งไปภูเก็ตมา
ครับ
อ่า
โอ้โหทะเลสวยมาก
ค่ะ
ใครที่ยังไม่ไปนะครับ แล้วก็กำลังวางแผนว่าจะไปเที่ยวไหนก็สามารถไปเที่ยวได้
อ่าไปทะเลก็ได้ไทยเรามีทั้งภูเขาทะเลสวยๆแล้วก็ ท่องเที่ยวสายบุญสายมูก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ในงานของเราวันนี้เนี่ยนอกจากกิจกรรมบนเวทีที่มีคุณเข้มและศิลปินหลายคนมา
ครับผม ครับใช่
มอบความสุขแล้วคุณไปเดินตลาดของเรามาเมื่อกี้เห็น
ครับผม
เห็นผ่านกับดีเจมะตูมคุณได้กินอะไรไปบ้างไหนเชิญชวนหน่อยซิตอนนี้
โอ้โห เดินไปก็น้ำลายไหลไปนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
พูดจะน่าสงสารเลย
ใช่ครับบะหมี่
คุณทันข้าวเหนียวมะม่วงไหมดิฉันไม่ทันนะหมดเร็วมากเลยอ่ะ
จริงฮะ
ค่ะ
ผมว่าระดับหน้าอย่างของคุณเข้มไปเนี่ยแม่ค้ามีแต่ทั้งแจกทั้งแถมเดินไปบอก
รอบหน้าเอามาเยอะ
เออ
ว่าตูบอกว่าผมไม่ได้กินสักร้านเลยครับพี่อะไรเงี้ย
ๆใช่ครับ เพราะว่าเดินไปเขาหมดกันแล้ว
อ๋
ใช
ครับผมตอนนี้
่
อ
ก็จะเหลือแบบว่ายังมีอีกหลายหลายอย่างเลยที่ทุกคนได้เลือกกินกันทั้งกุ้งเผาทั้งบะหมี่นะครับ
ยังมียังมีหลายอย่าง
หรือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็มีมี
เห็นบอกว่า
แป้ง
อาหารแบบเยอะมากเลย
บางร้านเนี่ยโทรกลับไปบอกที่ที่ที่สาขาที่ครัว
เติมจะมามาเติม
บอกว่ามีอะไรรีบส่งมาก่อนอะไรเงี้ยนะครับ
อ่ามาเติมหน่อยมาเติมหน่อยอ่างั้นเชิญชวนแฟนๆที่อาจจะเดินอยู่รอบนอกได้ไหมคะให้มาเข้ามาชมงานของเราหน่อยค่ะ
อ่าใครนะครับผมที่กำลังเดินชมเดินช็อปเดินชิลอยู่ตอนนี้นะครับ ผมก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับ ผมที่เวทีแห่งนี้นะครับ หรือว่าใครที่กำลังดูไลฟ์สดนะครับ ผมอยากจะหาพื้นที่ในการแบบว่า
ครับ
เขาดาว
ครับ
ก็แนะนำเลยครับ ผมที่ Amazing Thailand นะครับยิบสองพันยี่สิบสี่
นี่ที่สวน
วิจิตรอรุณ
อรุณนะครับผม
นาคราภิรมย์นะสวนนาคราภิรมย์แห่งนี้
background สวยมากฮะ background สวยมากวัดอรุณ
อ่า ใช่ใช่จอสวยมากจอสวยมากแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมี background ด้านหลังถือเป็นอีกหนึ่ง iconic นะครับหรือว่าเป็น
ค่ะ
landmark ที่เราจะมีภาพที่เป็นจุดพลุสวยงาม
ใช
ครับผม
ทั้งหมดก่ว่าเจ็ดนาทีนะครับพร้อมกับทั้งหมดเก้าองค์พลุด้วยกัน
อ่าวันนี้เขาจุดพลุ
ค่ะ
ประมาณกี่นาทีนะยี่สิบนาที
เจ็ดครับ
ของเราเจ็ดนาที
ใช่ครับอืมรอชมเลยครับรอชมเลยครับ
ครับผมนะครับซึ่งเดี๋ยวคุณเข้มก็จะมาร่วมร้องเพลงปีใหม่นะครับช่วงที่พลุสวยงามนะ
ครับผม
ใช
ครับผมนะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยอาจจะไม่ทันได้มีโอกาสอำนวยอวยพรงั้นถือโอกาสนี้
่ ค่ะ
ครับผม
ให้เข้มอวยพรล่วงหน้าเลย
อ่าก็ขออนุญาตอวยพรทุกท่านนะครับ ผมที่อยู่ในงานแห่งนี้นะครับ ผมเริ่มต้นปีใหม่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีรอยยิ้มตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะครับ แล้วก็มียาวๆไปจนถึงสิ้นปีหน้าเลยนะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ผมมีความสุขมากๆครับ
เอ๋ขอบคุณเข้มมากเลยเอาฝากอีกนิดนึงให้กับแม่งานหน่อย
ครับผม
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวประเทศไทยที่จัดงานนี้นะคะซึ่งเป็นหนึ่งใน Winter Festival ด้วยแล้วเป็น Soft Power ด้วยนะในการกระตุ้นการท่องเที่ยวอยากจะบอกอะไรแม่งานที่จัดงานดีๆวันนี้บ้างคะ
อืม โอ้โหก็อยากเข้มขอบคุณมากๆเลยครับ ที่เชิญเข้มมาเป็น หนึ่งในกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมที่นี่ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีมากๆ เพราะว่าถ้ามองไปข้างล่างนี่คนแบบเต็มลานมากๆใช่ให้ทุกคนได้แบบว่ามาจับจ่ายใช้สอยนะครับ
ใช่
ขอบคุณทุกๆเอ่อกระทรวงแล้วก็หน่วยงานมากๆเลยนะครับ ที่จัดงานแบบนี้ขึ้นครับ
ค่ะ
ครับผมนะครับแล้วก็แน่นอนก็ต้องขอบคุณพระเอกสุดหล่อของเราด้วยนะครับเพราะจริงๆคิวแน่นมากวันนี้ก็อยากจะมาร่วมเขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปกับ Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่ วิจิตรอรุณกับเรานั่นเองนะครับขอบคุณมากเข้มหัสวีร์คร
ขอเสียงปรบมือัด้วยค่ะ
บ ขอบคุณครับเข้มครับ
แล้วก็อยู่กับเรานะอยู่ถึงปีหน้าเลยนะ
เดี๋ยวเข้มจะ อยู่ถึงปี
เหมือนนาน
จริงๆที่
นี่